ครับสวัสดีครับจากองค์ชายสะออนครับ วันนี้องค์ชายสะออนก็พามาดูการแข่งขันกีฬานะครับต้านโควิด นะครับ นี่คือหน่วยกีฬาครับกองเชียร์ครับ คนอัศจรรย์นะครับ สนุกคึกคืนกันนะ วันนี้การแข่งขันกีฬาต้านโควิดครับ นี่ครับ ครับการแข่งขันและกีฬานะครับการขี่ อันนี้คือกีฬาของ ราชนาวีและขี่ม้าโรมันนะครับนะ นี่คือบรรยากาศในการแข่งขันกีฬาในสนามของกรมการขนส่งทหารเรือครับ กองเชียร์ก็เชียร์กันอย่างเมามันนะครับสนุกสนาน นะครับ เป็นการแข่งขันกีฬานะครับต้านโควิดนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับนะฮะร่างกายต้องแข็งแรงนะครับ แล้วก็เรา องค์ชายก็เลยนำเอาบรรยากาศการแข่งขันกีฬานะครับภายในนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศและนี่คือหน่วยกีฬานะครับต่างๆนะครับหน่วยกีฬา นะครับ ถึงสร้างสีสันในงานกีฬาในวันนี้นะครับนะฮะก็มีกองเชียร์มากมายครับนะ แต่ละหน่วยงานนะครับ ได้สร้างสรรค์กันมาครับ ตอนนี้กองเชียร์ก็เชียร์กันนะเสียง สนั่นหวั่นไหวเลยแล้วครับ และนี่ก็อีกหนึ่งกองเชียร์แล้วครับนะฮะ สีแดง รู้สึกว่าจะหรูหราหน่อยนะครับอลังการ ครับ นี่กำลังเตรียมตัวครับกำลังเตรียมตัวนะกองเชียร์นะครับกำลังเตรียมตัว มาเชียร์กันริมขอบสนาม นะครับแต่งตัวกันแบบอลังการมากเลยครับ นี่ครับ งานนี้แพ้ไม่ว่าครับนะแพ้ไม่ว่า แต่ขอให้ได้ชื่อเสียงนะครับดูการแต่งตัวครับของกองเชียร์เรา นะฮะ ของหน่วยกีฬาที่หนึ่งครับของหน่วยกีฬาที่หนึ่ง นะครับ เราตามติดมาเลยครับ นี่ฮะดูหน้าดูตานะครับ แล้วตอนนี้การแข่งขันกีฬานะครับประเภทต่อไปก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับกำลังจะเริ่มขึ้น นะครับ อันนี้คือการวิ่งถอยหลังครับการวิ่งถอยหลังนะครับ การวิ่งถอยหลัง ครับ ท่านใดยังไม่เคยเห็นนะครับยังไม่เคยเห็นก็ชมกันครับนะฮะการวิ่งถอยหลังนะครับ
นักกีฬาครับพี่ ระวัง
เอาไป ก็ติดแล้วก็ถึงเส้นชัยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ชนะ
กีฬาชุดไปครับกีฬาไป กันเชียงบกครับ กันเชียงบกพร้อมแล้วลงสนามครับ
กีฬาประเภทต่อไปก็คือกรรเชียงบกครับนะฮะเป็นกีฬาของ ราชนาวีเรานะครับกรรเชียงบก เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับนะฮะเดี๋ยวเราก็มาจะตามติดกัน อีกคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับองค์ชายสะออนด้วยนะครับครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ